วิธีล้างแคชหรือล้างไฟล์ขยะ Facebook ช่วยคืนพื้นที่มือถือ วิธีที่หนึ่งกดค้างที่แอป Facebook ถ้าขึ้นเมนูทางลัดขึ้นมาแบบนี้ แตะที่ข้อมูลแอป ต่อไปแตะการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล แล้วให้เราแตะที่ล้างแคชได้เลยครับ หรือใช้วิธีที่สองแตะการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือ เลื่อนมาแล้วให้เราแตะที่แอป แตะที่การจัดการแอป ก็จะขึ้นรายการแอปขึ้นมาทั้งหมด เลื่อนหาแอป Facebook เจอแล้ว แตะที่แอป Facebook แตะที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล ขั้นตอนสุดท้ายให้เราแตะที่ล้างแคช ไฟล์ขยะแคชจะถูกสะสมเข้ามาตลอดเวลานะครับ ให้เราหมั่นล้างแคชตลอดเวลา ทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ